สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องโต้งคนทำมาหากินครับ วันนี้พามายามตุ้มดักปลาไหลครับ เหมือนเดิมครับ ดูอากาศยามเช้าๆ ครับ ตี 5 ครึ่งครับ อากาศดีๆ ครับ ฝนปรอยๆ ครับ โคราชครับ ดูนะครับ จะหมานไหมวันนี้ครับ เหมือนเดิมครับ ใส่ตุ้มห้าลูกครับ แต่ผมใส่ไป 2 คืนครับ มาดูใส่ 2 คืนมันจะเข้าดีไหมครับ เนี่ยเป็นคลองครับ เนี่ยเป็นริมคลองครับ ผมใส่ตามลำคลอง มันเป็นป่าหญ้าขนครับ มาดูกันครับ จะหมานไหมเนาะ เนี่ยดูชมวิวครับตอนเช้าครับ เนี่ยกำลังตีนาหว่านนา หว่านข้าวแล้วครับ มาดูไม้ที่ใส่ครับ เนี่ยป่าหญ้าขนครับ ฮอบหนามีตัวอยู่ครับ แต่ถ้าไม่มีใครมาดักก่อนนะครับ มันจะโอเคมากเลยครับ ครับ ตีนาครับ มันจะหว่านข้าวแล้วครับ นาต่อนกอีลุ่มมากเลยครับ อีกประมาณสัก 2 อาทิตย์ก็น่าจะต่อนกอีลุ่มได้นะครับ อาจจะมีตัวครับ ใกล้จะถึงหลังแรกแล้วครับ ดูนะครับ หลังแรกครับ จะเข้าไหม ครับ ผมใส่ไว้นี่ นี่ครับ ตรงนี้ครับ ดู หมานไหมหลังแรก โอ้ แห้วครับ โอ้ย 2 คืนครับ ไม่มีตัวครับ หลังแรก กินแห้วก่อนครับ หลังแรก ไม่มีปัญหาครับ ยังเหลืออีกสี่หลังครับ ไปครับ ดูกันยาวๆ เลยครับ เรามาถิ่นเขาครับ เขาหวงถิ่นครับ เขาร้องใส่เราใหญ่เลยครับ ปลาไหล ปลาไหล ดูหลังที่สองนะครับ จิหมานไหม หลังที่สองครับ นี่ครับ ผมใส่ทางต่ำเนี่ยครับ เมื่อกี้จะลงแล้วครับ เลยไม่ได้ลงครับ เลยไปดูหลังก่อนนะ ผมใส่ไปตรงไหน อ๋อ นี่ครับ หลังที่สองครับ จะเข้าไหม ตุ่มตะแคงตะแคงครับ โอ้ มีตัวครับ หนึ่งแต้มครับ นี่ครับพี่น้อง ตัวงามครับ ขออภัยครับ ไม่สะดวกกับการถ่าย นี่ครับ หลังที่สองเข้าหนึ่งตัวครับ แต้มแรกแหกหมานครับ นี่ครับ ใส่กำลังผัดเผ็ดครับ ดูหลังที่สามมันครับ ชมวิวไปเรื่อยเรื่อยครับ โอ้ หนองนี่ครับ เดี๋ยวจะมาดักกบให้ดูครับ ครับ หมอครับ กบเยอะครับ หนองนี่ครับ ผมเคยมาดักปีที่แล้วเนี่ยครับ ได้เยอะครับ กบหนองนี่ครับ ดักไว้สามสี่หลังมันได้หกเจ็ดตัวครับ หนองนี่ครับ มาดูอีกหลังนึงครับ จะหมานไหม ครับ เป็นแฟข้างคลองครับ ริมคลองครับ ดูครับ หลังที่สาม จิหมานไหมครับ ครับ ผมใส่ไว้นี่ครับ โอ้ แห้วครับ หลังที่สอง หลังที่สามครับ แห้วครับ มาสองคืนครับ มีเป็น ไม่เป็นไรครับ ยังเหลืออีกสองหลังครับ ดูกันครับ อีกสองหลังว่าจะหมานไหม แต่ตรงนี้เหมือนมีรอยคนมาใส่เลยครับ แต่ก็มาแล้วก็ต้องใส่ครับ ถึงใส่ได้แล้วก็ต้องใส่ด้วยครับ เพื่อจะหมานครับ เนี่ยครับ ไปดูกันอีกสองหลังครับ แต่ผมใส่อีกตรง อีกคลองนึงครับ ครับ ดูกันเลยครับ ดูกันยาวๆ ไปเลยครับ ผมไม่ตัดต่อครับ ทางนี้ฝนตกก็ไม่แรงครับ ตกรินๆ ครับ ตกระลึมระลึมครับ ไม่รู้ทางอื่นนี่ตกแรงไหมครับ แต่บ้านผมนี่ตกรินๆ ครับ หญ้าก็เหี่ยวมาแล้ว หญ้าจะตายมาแล้วครับ รุ่นมันก็ฉีดยาครับ มันก็เหี่ยวมาแล้วครับ แต่หญ้าไม่เหี่ยว หญ้าในไร่ไม่เหี่ยวครับ ครับ เหลืออีกสองหลังสุดท้ายครับ จะหมานไหม ดูกันครับ โอ้ ครับ ในคลอง มันมีรอยคนมาใส่บ่อยครับ ที่มัน เขามาใส่มันก็ติดเขาเดิ่งอะไรแล้วเดิ่งนะครับ แต่เราก็อาศัยความหมานเหมือนเดิมเลยครับ ไม่จะหมานมากหมานน้อยครับ โอ้ ทำเลคลอง ไปครับ ครับ บรรยากาศฟ้าลายๆ ครับ เมื่อคืนนี่ก็ฝนปอยครับ ไม่แรงครับ ปอยๆ ครับ เปียกเลยครับเนี่ย <laughs> ลงมาเปียกเลยครับ ดูกันยาวๆ ไปเลยครับ ผมจะลงคลิปแบบ 2 วันลงทีนึง 3 วันลงทีนึงครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ จะได้ทันคลิปครับ เวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆ ครับ แต่อันนี้ยังดักปลาไหลอยู่ครับ นี่ครับ หนองเล็กๆ ครับ แต่ไม่รู้มีตัวไหมครับ แต่น่าลุ้นครับ น่าลุ้นครับ หนองนี่ครับ ครับ ผมใส่ไปตรงนี้ครับ แต่มาดูหลังในคลองกันครับ ดูหลังในคลองอ่ะ จะหมานไหมครับ ครับ เป็นคลองป่าหญ้าขนครับ เหมือนเมื่อกี้เนี่ย แต่ไม่รู้คลองนี้มีคนมาใส่ไหม นี่ครับ หลังแรกครับ จะหมานไหมครับ อู้ แห้วครับ ไม่มีคนมาใส่ มันหนาติดนะเนาะ โอ้โห แห้วบ่อยแท้เนาะ มาลุ้นกันนะ หลังสุดท้ายครับ นี่ครับ ผมใส่ไว้นี่ครับ ในหนอง หนองแคบๆ นี่ครับ ดูครับ จะเข้าไหม อ้าว ผมใส่ไว้ตรงไหน ตรงนี้ อ๋อ นี่ครับ ดูหลังนี่จะหมานไหมครับ โอ้ มีหนึ่งตัวครับ เล็กๆ ครับ ครับ ไซส์กำลังน่าต้มเป็ดครับ ไซส์เล็กครับ ไซส์มินิครับ อันนี้ผมใส่เป็นเหยื่อมัน ที่ผมใช้เป็นปูครับ ลองปูดูครับ ก็เข้านะครับ แต่ห่างครับ ครับ เดี๋ยวไปสรุปคลิปกันครับ ใส่เป็นเหยื่อปูครับ แต่ทุกทีผมก็ใส่ปูก็มั่งครับ ใส่เหยื่อหอยมั่งครับ แต่ช่วงนี้ก็หาไส้เดือนไม่ค่อยได้ ฝนตกไม่ค่อยแรงครับ ไส้เดือนเลยไม่มีครับ มันมีแต่มันมีน้อยครับ ว่าจะใส่เหยื่อไส้เดือนเนี่ยครับ จะลองไส้เดือนใส่ตุ่มดูครับ ว่าจะโอเคไหมครับ อันนี้ผมลองปูครับ ผมเคยใส่บั้งลันเนาะ บั้งลันผมใช้ปูครับ เข้าดีครับ ตอนที่เขาหว่านข้าวได้เดือนกว่าๆ ครับ ตอนน้ำเยอะๆ ผมใส่บั้งลันเนาะ เข้าดีครับ ที่ใช้เหยื่อปูครับ แล้วก็เหยื่อไส้เดือนครับ เดี๋ยวปีนี้ก็จะใส่ให้ดูกันครับ สรุปคลิปไปแล้วมานี่ ได้สองหางครับ หางน้อยๆ ครับ ครับ สองหางครับ นี่ครับ อีกหางหนึ่งครับ ได้สองหาง ห้าลูกครับ 2 คืนครับ มันก็ มันนี่ หมานน้อยครับ หมานไม่เยอะครับวันนี้ มันก็ธรรมดานะครับเนาะ การหากินนะครับ ก็มีได้มั่งไม่ได้มั่งครับ ได้มากมั่งได้น้อยมั่งครับ อย่าลืมกดติดตามกดซับสไครบ์ด้วยครับ พี่น้องครับ คนทำคลิปจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ วันนี้ได้สองแต้มครับ วันนี้โต้งคนทำมาหากินกราบลาแล้วครับ สวัสดีครับ